สวัสดีครับผมบอสนะครับเป็นนักกายภาพบำบัดนะครับผมวันนี้นะครับผมจะมาพูดถึง trigger point นะครับหรือที่เราเรียกกันว่าหรือที่นักกายภาพเรียกกันว่าจุดกดเจ็บนั่นเองนะครับจุดกดเจ็บนะครับเกิดจากอะไรนะครับ จุดกดเจ็บก็คือจุดจุดหนึ่งนะครับที่ เวลานักกายภาพหรือว่า ตัวเราเองนะครับกดไปที่กล้ามเนื้อใดกล้ามเนื้อหนึ่งแล้วมีอาการปวดนะครับไม่ว่าจะเป็นอาการปวดร้าวไปที่อื่นนะครับหรือว่าเจ็บที่บริเวณนั้นนะครับผม จุดนี้นะครับเรียกว่า trigger point หรือว่าจุดกดเจ็บนั่นเองนะครับ จุดกดเจ็บนะครับเกิดจากอะไรนะครับจุดกดเจ็บนะครับเกิดจากการที่เรานะครับใช้กล้ามเนื้อใดกล้ามเนื้อหนึ่งเยอะนะครับแล้วมันหดตัวหดตัวหดตัวเนี่ยจนมันเป็นก้อนขึ้นมานะครับผมจะยกตัวอย่างอย่างเช่นกล้ามเนื้อบ่าหรือว่ากล้ามเนื้อแถวสะบักนะครับ จุดกดเจ็บบริเวณกล้ามเนื้อบ่าเนี่ยที่เราเป็นกันเยอะๆเนี่ยนะครับในออฟฟิศซินโดรมเนี่ย สมมุติว่ามันหดตัวกลายเป็นก้อนแล้วนะครับจะทำให้เลือดนะครับไหลไปที่บริเวณนั้นลดลงนะครับแล้วก็ออกซิเจนภายในกล้ามเนื้อนั้นก็ลดลงด้วยนะครับทำให้เกิดกระบวนการภายในร่างกายของเรานี่แหละนะครับทำให้เกิดเป็นจุดกดเจ็บหรือว่า trigger point ขึ้นมาครับผมโดยที่ trigger point นะครับจะแบ่งเป็น2อย่างหลักๆนะครับก็คือ trigger point เฉพาะจุดกับ trigger point ที่มีอาการปวดร้าวนะครับพูดง่ายๆนะครับ trigger point ที่มีเฉพาะจุดนะครับอย่างเช่นเรากดบริเวณบ่าตรงนี้นะครับผมแล้วเรามีอาการปวดบริเวณที่กดมากเลยนะครับบริเวณที่จุดจุดเดียวนะครับ ส่วนอีกอย่างหนึ่งก็คือ trigger point ที่มีอาการปวดร้าวนะครับอย่างเช่นเรากดบ่าแล้วก็สามารถร้าวไปที่กระบอกตาหรือร้าวไปที่บริเวณหัวนะครับผมหรือไม่เวลาเรากดที่สะบักนะครับก็จะร้าวลงแขนนั่นเองนะครับเราก็รู้ไปแล้วนะครับว่า trigger point นะครับมันเกิดจากอะไรนะครับผมแล้วเราจะมาดูวิธีแก้กันนะครับวิธีแก้ว่าเวลาเราเป็นแบบนี้นะครับเราจะแก้ไขได้อย่างไรนะครับส่วนใหญ่แล้วนะครับ trigger point นะครับวิธีการแก้ไขก็คือทำให้เลือดไหลไปบริเวณนั้นนะครับจากตามที่ผมบอกว่า เลือดมันไม่ไหลเวียนไปบริเวณนั้นถูกไหมครับแสดงว่าเราต้องทำยังไงก็ได้นะครับให้เลือดไหลไปที่บริเวณนั้นไปเลี้ยงบริเวณกล้ามเนื้อที่เกิด trigger point นะครับ ในทางกายภาพนะครับก็อาจจะใช้เครื่องมือต่างๆก็ได้นะครับอย่างเช่น การกระตุ้นไฟฟ้านะครับผมการที่กล้ามเนื้อหดตัวคลายตัวหดตัวคลายตัวเนี่ยก็จะทำให้เลือดไหลไปบริเวณนั้น ใช้การนวดนะครับการกดคลายนะครับการนวดการกดเนี่ยก็จะทำให้เลือดไหลไปบริเวณนั้นเช่นกันนะครับส่วนใหญ่แล้วถ้าคนไข้นะครับเกิด trigger point ที่บริเวณจุดจุดหนึ่งนะครับ สมมุติว่าเป็นกล้ามเนื้อบ่าของเราเนี่ยเราก็จะกดบริเวณรอบๆนั้นก่อนนะครับเพราะว่าบางคนเนี่ยเขาจะกดบริเวณนั้นแล้วเขาจะเจ็บมากนะครับเราจะกดบริเวณนั้นๆก่อนรอบๆนั้นก่อนนะครับทำให้เลือดไหลมาที่บริเวณนั้นเยอะขึ้นก่อนนะครับเราค่อยพยายามกดคลายบริเวณ trigger point เบาๆนะครับเพราะว่ามันจะรู้สึกเจ็บมากๆนั่นเองนะครับครับผมเราก็รู้แล้วนะครับสำหรับการว่า trigger point คืออะไรนะครับแล้วก็การรักษานะครับผมว่าจะทำให้มันหายไปยังไงนะครับกระบวนการเกิดนะครับแล้วก็วิธีแก้ งั้นนะครับวิธีป้องกันนะครับการเกิด trigger point นะครับนั่นก็คือพฤติกรรมของเรานั่นเองนะครับพฤติกรรมของเราในการนั่งคอมนานๆท่าทางต่างๆที่อยู่ท่าเดิมนานๆอย่างเช่นการเรานั่งแบบนี้ เห็นไหมครับว่ากล้ามเนื้อบ่าเราทำงานตลอดเวลานะครับผมทำให้ตอนนี้บ่ามันทำงานตลอดเวลาแล้วก็หดตัวกลายเป็นก้อนแล้วก็เกิดเป็น trigger point ที่ผมเล่าให้ฟังนะครับผมฉะนั้นเราต้อง ป้องกันพฤติกรรมเหล่านี้นะครับผมสำหรับวันนี้นะครับหวังว่าทุกคนนะครับจะได้ความรู้เกี่ยวกับเรื่องจุดกดเจ็บนะครับผมที่ ทุกคนนะครับน่าจะมีปัญหานะครับผมสำหรับวันนี้สวัสดีครับ